สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะฮะ ก็วันนี้ก็มาชมที่นางานครับ เทดินนะครับ แปลงนี้ก็ ทุนดินเอาไว้ปลูกบ้านนะครับสองไร่ เอฟ ที อาร์ Forward สองร้อยสี่สิบ โอ้ นี่เป็นปั๊มของสามมิตรโดยแท้นะครับผม ไม่ต้องไปเร่งเครื่องเยอะ ถ้าเป็นปั๊มของสามมิตรเนี่ยมันจะแรงนะฮะ ที่แห้งดียอด
เออ แห้งดี
ก็เลยว่าเหยียบมันก็เละ
ไปเดี๋ยวมันจะมีมือเรา
มันแห้งนะแต่เวลาเหยียบไปเหยียบมาดินเนี่ยมันเปียก
<laughs> อ๋อ
เหยียบไปเหยียบมาน้ำออกเฉย
มันหมาดหมาดอะนะ
ครับ สองร้อย ร้อยห้าสิบเต็มมัน
ไม่น่านะ
สูงเลยเนาะนู่นเนาะ
ใช่ ให้วิ่งยันมืดเลย
จริงๆอ่า ตีนน่าจะถึงแค่หลักอ่ะเนี่ยตีนอ่ะ
ใช่ไม่งั้นเราจะหายประมาณสามเมตรเนี่ย
ใช่ ก็ต้องนั่นมันก็ต้องเชื่อมเข้ามาแหละพอสูงอ่ะนะถึงนู่น
ก็ให้ตีนตีนแผ่มาได้ หน่อยๆเลยหลักมาได้หน่อย เอาแค่ไหนเนื้อมากหน่อยเพราะเนื้อที่มันงาน
ให้มันเหลือช่องเอาน้องเอาร่องน้ำไปหน่อย
หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด
แล้วทางขึ้นเขาจะขึ้นตรงไหนขึ้นฝั่งนู่นนะ
น่าจะได้เหมือนกัน
ขึ้นนี่ไม่ไหวอะน้ำสูงจัด
ใช่
เคลียร์หลุมมัน โอ้ตรงนั้นเป็นหลุมลึกมากเลย ก็เติมน้ำมันเจ้าแคทเนกเกนอยู่นะครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้ จัดหกล้อสักสองสามคลิปให้ท่านผู้ชมชมกัน ปีน <laughs> เอา เจ้าเดก้านะครับ หก เอช เอช สองร้อยแรงม้า ยูโรทู ท่อเป็นท่อหัวลาก <laughs> สุดหล่อสุดหล่อ ดูอ่ะโอ้โคตรแรงเลย แปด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  เอ้ย บายบายนะ อ้าว คันแรกไม่ได้เทนะ <laughs> เอาครับคันเหลืองนะฮะ ตัวแรงตัวเด็ดนะครับ ตัวนี้อ่าเสื้อเพานะครับผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับเป็นของอ่า เสื้อเพาเป็นของสิบล้อนะครับเพราะว่าของเดิม ของเดิมเอาไม่อยู่นะครับ ของเดิมๆที่ติดรถมาเอาไม่อยู่ เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นของอ่าโบเฟียนะครับเบรกแห้งนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือ เอ่อแมปมาอย่างแรงนะครับแมป เครื่องแมปมาคือ แรงจัดเกียร์ก็เปลี่ยนนะครับเป็นของสิบล้อ เฟืองท้ายก็ตอนเป็นของเก่านี่ของเดิมนี่ขาดประจำนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นของสิบล้อนะฮะทีนี้ก็เต็มที่เลย โอ้ตะแคงตะแคงยังยกได้อะ อันตรายนะเนี่ยนะ โอ้ย ออกเลยได้อยู่
รอบหน่อยปั๊มรอบหน่อย
โอ้ยแรงแล้วคันเนี้ย ตอน
แหม
เฟืองท้ายออกจะใหญ่
เปิดแอร์ไม่ได้
เอาคันหน้ามาอะไรจะได้เทเนี่ย <laughs> ผมจะบอกว่าดินมันมองเหมือนน้อยนะครับแต่ว่าใส่มาหกบุงกีนะครับผมหกบุงกี ของโกเบนะฮะ บุงกีก็ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับ คือกระบะมันโต หกล้อเขตจังหวัดจันทร์กระบะโตพอใส่ดินเยอะแต่ว่ามองเหมือนน้อย แต่พอเทออกมานะท่านผู้ชมดูนะครับกองเบลเลอร์ อะไร เอ้ย มอแต่ชี้นู่นชี้นี่ไม่ไปสักที ผมจะบอกว่าคันนี้ที่เด็ดของทีมงานเลยนะท่านผู้ชม คันนี้เป็นเกียร์ของอ่า เกียร์อะไรนะเกียร์ที่มันดีดขึ้นดีดลงอ่ะ เกียร์ตั้นนะครับเอ๊ะเกียร์ตั้นหรือเกียร์ฟูลเลอร์นะครับเกียร์ฟูลเลอร์นะครับ คือช่วงล่าง มันเป็นอ่ามันเป็นหัวลากสิบล้อนะครับผม ช่วงล่างสิบล้อท่านผู้ชมดู โอ้ยวู้วู้กองดินเยอะมันหาย นี่ดูช่วงล่างใหญ่ช่วงล่างสิบล้อนะครับ เครื่องก็เครื่องสิบล้อ เกียร์ก็เกียร์สิบล้อ เกียร์สิบ speed โอ้แรงอ่ะ อันนี้มันเกียร์อะไรนะ มันเกียร์อะไรนะ เขาเรียกเกียร์อะไรนะ
แปดเกียร์พี่ ตัวแปดเกียร์
เครื่องสามร้อย เกียร์เป็นเกียร์ slow นะครับเกียร์เกียร์ตันป่ะ เกียร์ฟูลเลอร์ป่ะ
เกียร์ตัวเดียวกับสามหกอ่ะ
อ๋อเกียร์ตัวเดียวกับสามหกเกียร์ Z Z M เอ Z M โอ้ โคตรแรงเลยเนาะ
แรงเหลือ
ตัวนี้คือง่ายๆเลยสิบล้อนะครับสิบล้อแต่ ทำเป็นหกล้อ ดูเฟืองท้าย โอ้โห
เปลี่ยนสองข้างกับเฟืองท้ายไม่ต้องสูง
สุดยอดอะ อ้าว เจ้าเมกานะครับ ฮีโน่ซีรีส์ห้านะครับ ฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อย ถอยมานิ่มๆ คันนี้ก็ map มาเหมือนกันนะครับ map มาเรียบร้อยนะครับ เรื่องความแรงเนี่ยไม่ต้องห่วง โอ้โหแต่ละคันเนี่ย สุดจัด สุดจัดนายอำเภอบอก
ได้ฮะสวน มาดูแล
ความสูงนะครับท่านผู้ชมความสูงหลักแดงนะครับ
ไอ้บอกก็สิบสองชุดเลยมาหอบสองหรือเปล่า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปพร้อมกับเจ้าวิกเตอร์ห้าร้อยนะฮะเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปนึงนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ